เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทุกคนมองข้ามนะจริงๆแล้วผมลืมเรื่องนี้ไปสนิทเลยนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องหลักเลยแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของลำดับสุดท้ายของข้าวที่ให้ผลผลิตในนาเลยครับเพื่อนๆมันมีคำถามบังเอิญครับแม่บ้านผมมาถามผมว่าทำไมข้าวจึงเป็นเมล็ดดำเมล็ดจุดแล้วก็เมล็ดลายบางส่วนเหตุผลที่แม่บ้านถามอย่างนี้เพราะอะไรครับคือเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นกับตัวผมเองแหละครับนาในส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของต้นวัชพืชบ้างข้าวดีดปนบ้างประปรายแม่บ้านก็ไปใช้ตัวตัดข้าวดีดนะครับมอเตอร์นะ ก็ไปเล็มเก็บบ้างบางส่วนนะครับอันนี้เราก็ต้องพูดกันตามเนื้อผ้านะผมไม่โลกสวยกับใครนะครับแล้วก็ใครที่โลกสวยบอกเลยนะครับเพื่อนๆว่าคลิปวิดีโอพวกนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์กับคุณเคนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนมองข้ามมันมาโดยตลอดเลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็โดยส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นในช่วงที่ข้าวกำลังชูรวงกำลังออกรวงกำลังโน้มรวงกำลังท้องกำลังท้องยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงกำลังชูรวงกำลังโน้มรวงเนี่ยเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆไม่ควรทำเป็นลำดับสำคัญเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการข้าวนี่นะก็คือเรื่องของการตัดใบข้าวดีดตัดยอดข้าวดีดตัดรวงข้าวดีดครับแน่นอนครับคนที่ไม่ได้เอาใจใส่กับนาข้าวนี่จะไม่เข้าใจมันหรอกว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นกับกับรวงข้าวของเราได้อย่างไงมันฟังเผินๆมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลีบเม็ดลายเม็ดดำเม็ดด่างเลยถูกไหมครับอันนี้คือบริบทของการฟังเผินๆนะแต่ถ้าเพื่อนๆเอากล้องที่มีความเร็วสูงนะไปตั้งเลยครับเพื่อนๆครับบริเวณที่เพื่อนๆกำลังตัดข้าวดีดอยู่แล้วในขณะที่ข้าวออกรวงอยู่ลองเอาไปจับเลยครับกล้องที่สามารถจับ speed ความเร็วสูงกล้องที่มี speed shutter สูงๆลองเอาไปจับเลยครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะเห็นคาตาเลยครับว่าทำไมเม็ดข้าวของเพื่อนๆสวนใหญ่อะ หลังจากที่ตัด ข้าวดีดแล้วอะมันจึงเป็นเม็ดลายเม็ดลีบเม็ดดำเม็ดด่างสวนใหญ่มึงก็บอกกูสถีสิมึงอารัมภบทอยู่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรใจเย็นครับเพื่อนๆครับเราต้องเจอกันอีกยาวไกลครับเพื่อนๆเราต้องเจอกันอีกนานค่อยๆครับนานๆเราได้เจอกันก็คุยสัพเพเหระก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆครับไม่ต้องรีบร้อนครับไม่ต้องรีบร้อนเพื่อนๆรู้แน่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเวลาใบมีดคัตเตอร์เวลามันซอยอ่ะเวลามันหมุนด้วยความเร็วแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ฟิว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 ไอแรงเหวี่ยงหนีศูนย์เนี่ยมันจะไปปาดกับ ไปปาดกับตอไปปาดกับยอดของใบข้าวส่วนหนึ่ง ที่นี่เนี่ย ในขณะที่เวลามันตัดด้วยความเร็วสูงอะครับเพื่อนๆมันก็เวลามันตัดขัดด้วยความเร็วสูงอะมันจะลุดชั่วขณะเลย มันจะลุดฟุบอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างความเนี่ยอย่างอย่างความยาวของต้นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ของยอดของรวงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราคัตเตอร์มันเหวี่ยงตัดชึบตรงเนี้ยตัดชึบปุ๊บ ไอ้ด้วยความเร็วสูงอะครับเพื่อนๆมันทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันกระเทิดลงมากระเทิดสวนอะหรือว่ามันยังไม่ล้มหรือว่ามันโน้มมันกำลังโน้มอยู่อย่างเงี้ยแล้วอีกรอบนึงอีกรอบนึงของการหมุนนะครับมันก็เหวี่ยงมาปุ๊บแล้วศูนย์มันเปลี่ยนไปมันไม่เข้าแผลเดิมครับเพื่อนๆมันเข้าแผลเนี้ยเนี่ยแผลเนี้ยทีนี้มันก็จะเป็นท่อนอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นท่อนอย่างเงี้ยก็คือมองให้เห็นภาพง่ายๆคือมันจะเป็นท่อนอย่างเงี้ยลุดออกไปพอลุดออกไปปุ๊บด้วยแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ของมอเตอร์ที่มันแรงเหวี่ยงมันมากอ่ะ มันทำให้ไอ้เศษ เศษ crack ของต้นข้าวหรือของเศษใบข้าวครับ มันหลุดออกไป พอมันหลุดออกไปปุ๊บด้วยแรงเหวี่ยงที่มันมันแรงจัดอะครับเพื่อนๆมันพุ่งพุ่งไปด้วยความเร็วสูงอะ มันไปกระแทกกับรวงก็เม็ดข้าวอะครับ พอมันไปกระแทกกับรวงก็เม็ดข้าวอะมันเลยทำให้เม็ดข้าวในส่วนที่มันกำลังต้องการการปฏิสนธิที่สมบูรณ์ต้องการแสงที่สมบูรณ์ต้องการสภาพอากาศที่สมบูรณ์ต้องการอะไรหลายๆอย่างต้องการสารอาหารที่สมบูรณ์กระแทกปังปุ๊บแตกเลยครับเพื่อนๆในส่วนที่ถูกกระแทกอะครับแตกช้ำเป็นบาดแผลพอมันเป็นอย่างนี้เพียบเลย หลายๆคนไม่เข้าใจอะพอไม่เข้าใจปุ๊บสรุปบริบทนี้คืออะไรครับ เฮ้ยมันเป็นเชื้อราก็บอกแล้วกูบอกให้มึงตั้งแต่แรกแล้วกูบอกให้มึงฉีดเชื้อราฉีดเชื้อราพ่อมึงก็ลั่นกูเป็นยังไงล่ะพ่อมึง เป็นยังไงล่ะไม่เชื่อสิแกไม่เชื่อข้าสิเพราะเพราะจริงๆแล้วว่าเราอะแคร์คนข้างนามากกว่าตัวเราเองไงเวลานามีแต่เขาดีดคนข้างนาก็แซวมาก็ไม่อยากให้คนข้างนาแซวเพราะไม่อยากให้คนข้างนาแซวก็ไปตัดออกให้นาสวยให้นาเนียบให้นากริบ พอไปตัดปุ๊บ ปัญหาเกิดเพียบเลยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะเพื่อนๆอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะเข้าใจมั้ยแกเข้าใจฉันไหมเนี่ยแกอย่าเชื่อในสิ่งที่ฉันพูด แต่ฉันพยายามจะให้แต่ฉันต้องการให้แกลองหมั่นสังเกตถึงพฤติกรรมที่แกทำอยู่อะว่ามันเป็นอย่างที่ฉันพูดในคลิปวิดีโอนี้ไหมถ้ามันเป็นอย่างที่ฉันพูดในคลิปวิดีโอนี้นะแกลองเปลี่ยนพฤติกรรมแกเลยแล้วข้าวแกจะไม่เป็นอย่างนี้แกเชื่อฉันบริบทนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สารลิดรอนด้วยนะเพื่อนๆนะมันแยกกันนะแต่บริบทของปัญหาเหมือนกันเดะคุณใช้สารเคมีที่อยู่ในกลุ่มลิดรอนหรือสารเคมีที่ผสมกันหลายส่วนมากเกินไป หรือสารเคมีที่มีอัตราโดสเข้มข้นสูงมีผลไม่ต่างอะไรกับการใช้ใบคัตเตอร์ตัดข้าวดีดตัดใบข้าวดีดตัดรวงข้าวดีดในแปลงนาเลยนะเพื่อนๆเป๊ะวิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการหลีกเลี่ยงปัญหานี้คืออะไรอยากตัดจริงๆใช่ไหมอยากโลกสวยจริงๆใช่ไหมง่ายนิดเดียวให้ข้าวจับสีก่อนให้รวงข้าวจับสีก่อนให้ข้าวพื้นเราเริ่มโน้มรวงก่อนแน่นอนแหละคุณอาจจะย้อนเรากลับมาว่าเออโถ่เอ้ยไปตัดตอนนั้นมันจะมีประโยชน์อะไรวะตัดไปเม็ดข้าวก็เต็งก็เกิดขึ้นในพื้นก็จริงอยู่ก็นี่ไงมันจึงเป็นเหตุผลที่ฉันต้องพูดให้แกเข้าใจฉันว่าหลอกมันสักหน่อยเถอะยอมเสียเวลาสักนิดเถอะเชื่อสิให้เวลามันสักนิดแล้วไอ้ในขณะที่หวานต้มเสร็จเรียบร้อยขึ้นเป็นต้นเสร็จคุมยาเรียบร้อยก็ให้รีบใส่น้ำ อย่าเออระเหยลอยลมก็ไอ้เพราะอย่างนี้แหละเราจึงพยายามย้ำนักย้ำหนาถึงบริบทของการเปลี่ยนแปลงชีวิตการปฏิบัติงานในแปลงนาให้มันเกิดผลสัมฤทธิ์ในเชิงบวกแกเข้าใจฉันไหมเนี่ยนี่นี่คือเจตนารมณ์อันแท้จริงของฉันเลยที่พยายามออกมาเล่าเรื่องราวพวกนี้ให้แกฟังโอเคปะล่ะถามว่าปัญหาพวกนี้ใช้ยาหายไหมมันไม่หายเพราะปัญหามันไม่ได้เกิดจากเชื้อราไงโอเคปะเออมันเป็นแบบนั้นถามว่ามึงอย่าโลกสวยของมึงไม่เป็นไงเป็นของผมก็มีเป็นก็ไอเพราะแค่คนข้างนามากกว่าคนทำนาไงเออถึงผมถึงเอาเรื่องราวต่างๆพวกนี้เนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้เพราะเราเจอมา เราประสบมาแล้วเราก็เข้าใจถึงเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงย้ำอย่างแท้จริงมันจึงเป็นที่มาของคลิปวิดีโอนี้โอเคปะแล้วถ้าเกิดว่าเราเลี่ยงหลายๆปัจจัยที่มันเกี่ยวกับเรื่องของลมแรงเกินไปอันนี้ก็หนึ่งสาเหตุของเม็ดแตกเม็ดดำเม็ดลายใช้สารเคมีมีฤทธิ์ร้อนใช้สารเคมีมีอัตราโดสสูง อันนี้ก็หนึ่งสาเหตุการตัดยอดข้าวดีดใบข้าวดีดรวงข้าวดีดหรือข้าวพื้นหรือวัชพืชในนาข้าวอันนี้ก็หนึ่งสาเหตุในช่วงที่ข้าวกำลังชูรวงโน้มรวงกำลังโผเพมีผลหมดโอเคไหมถามว่าตอนแรกอะผมยังขัดแย้งกับความคิดตัวเองอยู่นะครับเพื่อนๆผมยังไม่เข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วไอ้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงผมก็สงสัยอยู่นะว่าหลังจากแม่บ้านไปตัดวัชพืชในนาให้เอี่ยมอะให้มันดูดีอะคือพูดง่ายๆเหมือนสร้างภาพเลยเพื่อนๆเกิดปัญหาทุกทีเลยแต่ไอ้ส่วนที่ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับมันไม่ค่อยได้ไปทำอะไรกับมันกลับไม่มีปัญหาเลยเลยผมก็พยายามจะหาคำตอบปุ๊บก็ไปนั่งมองนั่งมองภาพเวลาเขาตัดอะอย่าว่าแต่นั่งมองภาพเลยคว้าไปตัดเองและในขณะที่ตัดอะผมก็สังเกตเห็นว่า อ๋อเวลามันขัดมันตัดอย่างนี้ตัดอย่างนี้แล้วมันไม่รุดเลยไม่ใช่ตัดปุ๊บแล้วมันรุดเลยนะตัดแล้วมันก็ค่อยๆโน้มแล้วไอ้ด้วยแรงมันหมุนรอบจัดอะจากไอ้รอบตัดตัดไปแล้วอะแทนที่จะล้มขัดเลยไม่ขัดไงโน้มโน้มโน้มปุ๊บไอ้รอบไอ้ใบฝังนึงอะวิ่งเข้ามาปุ๊บปาดเชือกปุ๊บกลายเป็นสองท่อนเลยที่เนี้ยแล้วท่อนเล็กๆขนาดนี้เพื่อนๆแล้วก็เด็นฟิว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 ออกไปอะ อย่าเถียงผมไม่ต้องอะไรมากแกลองไม่ใส่แว่นดิเวลาไปตัดอะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวแก ถ้าแกทนเจ็บได้ แสดงว่าข้าวแกก็ทนได้เหมือนกันแต่ถ้าแกทนเจ็บไม่ได้นั่นแสดงว่ารวงข้าวและเม็ดข้าวของแกก็ทนไม่ได้เหมือนกันจบปะชัดเจนเลยใช่ไหมวันนี้กับปัญหาข้าวเม็ดลีบเม็ดลายเม็ดดำส่วนหนึ่งที่มาจากการตัด รวงข้าวดียอดข้าวดีแล้วก็วัชพืชในช่วงที่ข้าวออกรวงชูรวงโน้มรวงนั่นเองครับ